มีเรื่องมาเล่าวันนี้กับ สอง เรื่องข่าวสาร กับข่าวสารอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ในกล้อง X H สอง S กับเลนส์ Sony FE ยี่สิบเจ็ดสิบ F สี่ G สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับมีเรื่องมาเล่าทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง กับเรื่องราวข่าวสารที่จะมานั่งคุยไม่ว่าจะเป็นข่าวการถ่ายภาพ ข่าวกล้องตัวใหม่ ข่าวลือกล้องต่างๆ และข่าวท่องเที่ยวที่จะมาไลฟ์หรือเล่าให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องการอัปเดตเฟิร์มแวร์สำหรับกล้อง Mirrorless X H สอง S เพื่อเพิ่ม เอ เอฟ หรือ เอ ไอ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ข่าวที่สอง เปิดตัวเลนส์ Sony FE ยี่สิบเจ็ดสิบ F สี่ G นะครับ มาพบกับข่าวแรกเลยด้วยกัน ข่าวแรกคือ Fuji X H สอง S นะครับ อัปเดตโฟกัส เอ เอฟ เอ ไอ ครั้งใหม่นะครับ นี่เป็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับอัปเดต Fuji Film เปิดตัวการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับสำหรับกล้อง Mirrorless X H สอง S นะครับ แม้ว่ากล้อง Fuji X H สอง S เนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่อง เอ เอฟ ที่รวดเร็วอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตาม เอ ไอ โฟกัสของกล้องนั้นดีที่สุดในกลุ่มกล้องของ Fuji ก็ว่าได้นะครับ ซึ่งอาจจะดีกว่า X H สอง ด้วยซ้ำ X H สอง S เนี่ยมีโหมดโฟกัสอัตโนมัตินะครับ ตรวจจับวัตถุที่หลากหลายอยู่แล้ว เช่นเครื่องบิน สัตว์ รถยนต์ จักรยานยนต์ นก ตามนุษย์ และก็ใบหน้ามนุษย์ รวมทั้งรถจักรยานยนต์ และก็รถไฟฟ้านะครับ โดยทาง Fuji เนี่ยได้เพิ่มโหมด เอ ไอ หรือ เอ เอฟ นะครับ เรียกง่ายๆ มาใหม่ สอง โหมดให้กับระบบ X H สอง S รวมทั้งยังเพิ่มสเกลอัลกอริทึมโฟกัสอัตโนมัติสำหรับการติดตามวัตถุที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เพิ่มเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ มีโหมดตรวจจับวัตถุสำหรับแมลงและโดรน โดยโหมดเครื่องบินและนกสามารถจดจำและโฟกัสไปที่โดรนและแมลงตามลำดับนะครับ Fuji ฟิล์มยังได้ปรับปรุงการตรวจจับวัตถุโดยรวมเมื่อถ่ายภาพในสถานการณ์แสงที่ท้าทายและก็อัลกอริทึม เอ ไอ เอ เอฟ เนี่ยเพื่อติดตามวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้ดียิ่งขึ้น การปรับปรุงอื่นๆนะครับ ได้แก่การรองรับการรับกิฟขาตั้งกล้อง ที จี บี ที หนึ่ง ของ Fuji Film ด้วยนะครับ นี่คือข่าวของวันนี้ที่เป็นข่าวแรกนะครับ เรื่องอัปเดตเฟิร์มแวร์จะทำให้ประสิทธิภาพของ เอ ไอ ที่ดีอยู่แล้วนะครับ ของทาง Fuji X H สอง S เนี่ยดียิ่งขึ้นไป มาดูข่าวที่สองนะครับ ข่าวที่สองเป็นเลนส์ อ่า อ่า Sony FE ยี่สิบเจ็ดสิบ มิลนะครับ เอฟ สี่ จี นะครับ เลนส์ G ของทาง Sony นะครับ Sony เปิดตัวเลนส์ซูมมาตรฐานใหม่ในตระกูล G เลนนะครับ กับเลนส์มุมกว้าง เอฟ อี ยี่สิ สิบเจ็ดสิบ เอฟ สี่ จี ในกลุ่ม E-mount นะครับสำหรับกล้อง Full Frame ขนาดกะทัดรัดรองรับการโฟกัสอัตโนมัติระดับสูง เราก็รู้อยู่แล้วว่า เลนส์ตระกูล G เนี่ยของทาง Sony เนี่ยจะมีราคาแพง นั่นก็คือสาเหตุที่ผู้คนนะครับก็ไปใช้เลนส์ที่อื่น อย่างเหมือนกับเป็นเลนส์นอกค่ายนะครับ พูดง่ายๆว่าแทนที่จะใช้ซีรีส์ G นะครับ Sony G เนี่ยแต่ Sony ก็ได้ประกาศเลนส์ซีรีส์ G Master ตัวใหม่นะครับราคาไม่แพง ซึ่งก็ราคาไม่แพงมาก พร้อมทางยาวโฟกัสครอบคลุมนะครับ เหมือนคล้ายๆประมาณครอบคลุมที่ ยี่สิบเจ็ดสิบ พร้อมรูรับแสงคงที่นะครับ F ไม่ไหลเนี่ยอยู่ที่ เอฟ สี่ นะครับนะครับ มีน้ำหนักเบาง่ายต่อการพกพาเลนส์นี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับช่างภาพที่กำลังมองหาเลนส์อเนกประสงค์ในราคาย่อมเยานะครับสำหรับการถ่ายภาพทั่วไป ถ่ายทิวทัศน์ ภาพบุคคลและงานถ่ายวิดีโอ จุดเด่นของเลนส์มาตรฐาน ยี่สิบเจ็ดสิบ คืออาจจะมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาเหมาะใช้งานคู่กับ mirrorless ที่ทำให้ท่านสามารถพกพาเข้าไปใช้งานได้ทุกที่นะครับและขณะที่รูรับแสงนะครับ เอฟ สี่ เนี่ยมีขนาดตลอดช่วงซูมนะครับทำให้คุณภาพของภาพถ่ายหรือคุณภาพของวิดีโอยอดเยี่ยมนะครับ นอกจากนี้ด้วยการที่เป็นเลนในกลุ่ม G เลนทำให้ได้ bokeh ที่สวยงามนะครับ และก็ลดความคลาดเคลื่อนของสีนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับรูรับแสงแบบวงกลม เก้า ใบ โดยระยะโฟกัสที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ระบบโฟกัสของเลนส์ เอฟ อี ยี่สิบเจ็ดสิบ เอฟ สี่ จี นะครับทำงานมอเตอร์โฟกัสแบบ เอ็กซ์ ดี นะครับ linear มอเตอร์ สอง ตัวทำให้ความเร็วในการโฟกัสอัตโนมัติเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าด้วยกันนะครับถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ และก็สามารถถ่ายภาพนิ่งของวัตถุที่เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องสูงสุดที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะรองรับการถ่าย วิดีโอ ความละเอียดสูงระดับ สี่ เค หรือ แปด เค รวมถึงการออกแบบให้มีการทนต่อฝุ่นละอองนะครับความชื้นใช้งานได้ง่ายในทุกสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่ท่านจะออกไปถ่ายภาพ การเคลือบที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความต้านทานแสง flare นะครับ แล้วก็ ghost สูงเนี่ยมันก็คือป้องกันอยู่นะเลนในเกรดนี้ก็จะมีการ ป้องกันการเกิด flare หรือป้องกันการเกิด ghost ของภาพเนี่ยเพื่อความ contrast และคมชัดที่ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ bokeh ที่สวยงามเกิดขึ้นได้ด้วยเซ็นเซอร์ภาพแบบ Full Frame และเสริมประสิทธิภาพเพิ่มเติมด้วยรูรับแสงแบบแบบเก้ามีด และก็ความคลาดเคลื่อนทรงกลมที่ควบคุมอย่างเหมาะสมนะครับ คุณสมบัติหลักของ Sony อี เอฟ ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ G เนี่ยมีอะไรบ้างก็คือใช้แบบ Full Frame แล้วก็ตัวนี้จะมี F กว้างสุดอยู่ที่ เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็ F แคบสุดอยู่ที่ เอฟ ยี่สิบสอง แล้วก็ซูมมาตรฐานแบบเลนส์ซูมกว้างเป็นพิเศษนะครับ เป็นเลนส์ซูมตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีโฟกัสที่ไว รองรับการควบคุมรูรับแสงแบบ micro step นะครับ โครงสร้างข้างในเนี่ยเป็นไดอะแกรมแบบหกใบมีดโค้งมนนะครับ แล้วก็และก็มีโครงสร้างป้องกันฝุ่นและก็ความชื้นนะครับ เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา เลนส์ตัวนี้นะครับ วางจำหน่ายเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ในราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ขายในเมืองไทยอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถไป พรีออเดอร์นะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ไปที่ Zoom Camera ก็ได้นะครับ ราคาอย่างที่ผมบอกนะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือท่านก็สามารถที่จะไปผ่อนได้ตามตามบัตรทั่วๆไป แล้วก็รับฟรีนะครับ เอ็ม ซี Protective Filter ขนาด เจ็ดสิบสอง มิล รุ่น วี เอฟ เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี เอ เอ็ม จำนวน หนึ่ง ชิ้นนะครับ ซึ่งมีราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็พิเศษนะครับ ลูกค้าที่จองและลงทะเบียนประกันในระบบ My Sony รับรหัสส่วนลดอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับซื้ออะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ เอ็น พี เอฟ แซด หนึ่งร้อย หรือ เอ็น พี เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งห้าสิบ นะฮะ นั่นก็ใครสนใจก็ไป พรีออเดอร์ได้นะครับ ตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ก็ไป พรีออเดอร์ได้นะ หมดเวลาแล้วครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้ามีเรื่องมาเล่า พบกับเรื่องเล่าตอนหน้า และฝากกดติดตามช่องช้าง Image Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ